สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับผมณวัฒน์ช่อง DaTa PANYACHON เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีไฟล์ Portfolio หรือว่าแฟ้มผลงานนะครับมาแจกกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งให้ทุกคนไปดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์ WinRAR ออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็เลือกแตกไฟล์นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ เมื่อเข้ามาก็จะเจอเป็นโฟลเดอร์นะครับ จะมีทั้งหมดเป็นไฟล์ Photoshop นะครับ ยี่สิบสอง ไฟล์ แล้วก็ไฟล์ภาพ หนึ่ง ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ภาพตัวอย่างนะครับว่าแต่ละไฟล์นั้นเป็นอะไรตัวอย่างนะครับ ก็ไฟล์แรกก็เป็นหน้าปกนะครับ เราก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับแต่เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเจอไฟล์หน้าปกแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้ทุกไฟล์นะครับ รูปภาพนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ เป็นชื่อนามสกุลนะครับ ภาษาไทยนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษนะครับ ใครอยากใส่ก็ใส่เพิ่มตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับรูปให้เอามาใส่ตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการใส่รูปนะครับ เราจะเอารูปมาใส่ในกรอบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่กรอบสีน้ำเงินหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูไฟล์ เลือก Open นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไป Open รูปภาพที่เราจะเอามาใส่นะครับ อย่างเช่นผมรูปนี้นะครับ Open เข้ามานะครับ จากนั้นก็ย่อแถบนี้ลงมานะครับ ดึงรูปนี้มาเลยนะครับ ดึงรูปที่จะใส่มาวางตรงนี้เลยนะครับสำหรับรูปนี้ก็ปิดออกไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราย่อรูปลงไปนะครับซูมออกนะครับ ซูมออก ซูมออกมาเพื่อที่จะย่อรูปภาพเข้าไปให้ให้พอดีกับตรงวงกลมตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้ เราจะตัดภาพให้อยู่ในวงกลมนะครับ ให้เราคลิกที่ layer รูปภาพหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอารูปภาพเอา layer รูปภาพเนี่ยนะครับ มาวางไว้ด้านบน layer กรอบวงกลมสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้นะครับดังตัวอย่าง layer ของผมนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ เอาเมาส์มาชี้ระหว่าง layer กรอบรูปกับ layer รูปนะครับ ให้มันขึ้นลูกศรสีดำอย่างนี้เราคลิกซ้ายไปหนึ่งครั้งนะครับ แค่นี้นะครับ รูปก็จะอยู่ใน กรอบที่เราสร้างไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ บันทึกได้เลย เราก็ได้หน้าปกนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นพวกคำนำสารบัญนะครับคำนำสารบัญ แล้วก็ประวัติการศึกษานะครับ ลองเปิดขึ้นมาดู ประวัติการศึกษา ตรงนี้ก็ใส่รูปนะครับ วิธีการใส่รูปก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะ ใส่รูปเราก็ Open File แล้วก็ Open ก็ Open รูปภาพเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ที่อยู่อะไรข้อความอะไรพวกนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ ข้อมูลการติดต่อนะครับ ก็ในไฟล์นี้ก็มีจบครบเล่มนะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา กิจกรรมที่เข้าร่วม แล้วก็ใบประกาศนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะ แก้ไขได้เลยนะครับ แก้ไขเสร็จก็ บันทึกนะครับ ออกมาเป็นไฟล์ แล้วก็นำไปปริ้นเป็น portfolio ได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดปัญหาอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ ก็จะมีมาแจกแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ